กาหัวใจ เขียนชื่อผู้ไว้บูชา ระลึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครู จอมหยุดสู้อย่างผู้มีชัย เป็นครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ พระครูแสนดี จำติดตรึงที่ดวงใจ เป็นครูผู้มีแต่ให้ ที่ใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนเหลือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือสีคุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่คนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี
มาเด้อขวัญเอ้
สีสี สีดีเล
ย
อาเนกสวัสดีไม่ตีจงมีแก่ปุงขาทั้งหลายมอน้อย ขอให้ได้หอดหอยเข้าขวบเน่านาน ผู้สัตตุมานย้ายมาบัญญัติได้ ขอเชิญเยินพระดวงพระจันทร์ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเกีย เข้าหลวงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศมันยิ่งกว่าโสกีลูกสาวพญาแทนพญาพรหมอยู่ฟากฟ้า
มามาเด้อขวัญเอ้ ย มานะ ขวัญนะ
มือนี
ขวัญอยู่ไหนก็ให้รีบมานะ
้มือสง่า หมอเทว่ามือแข็งวันดี วันดิถีอาวมุตตาโต
ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมี
สิ
อันนี้เข้าไปอ่า อ่า
เอาบุญชอบเธอ
ก็โม
สามสี่ action
เนาะ
อ่าแสดงความรักหน่อย
เรียนมาข้าส่งก่อน
ต่อไปโรงเรียนบ้านหนองว่านะคะหนองว่าเตรียมตัวค่ะ
ต่อไป mini bus mini heart
ก็เห็นนักเรียนแล้วก็ได้เปิดร้าน
สามสี่ เอาดาวกระจายหน่อยจ้า เบะแบะเบะแบะ
เอาแต่แม่เพลง
ขอบคุณค่ะ
ไปด้วย ต้องเป็นสัญญาซึ่งกันและกันปีต่อไปนะคะ ท่านผู้ที่เกษียณหกท่านต้องมา
เราเพื่อเป็นภาระ นำพาเจริญสู่ฝัน ข้อความ
ต่อไปสมศรีมะแปรประชา
เราได้ผ่านมา
กดไลค์หน่อยจ้า
ก็
แสดงความรัก
ข้อความ จบด้วยคำว่า
ต่อไปดาวกระจายดาวกระจาย
ต่อไป ร่วมลำวงก่อนเหรอ ใช่ไหมลำวงก็
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอกลับขอบพระคุณ
จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำของน้ำเลยน้ำคำแม่เอ๋ยซุ้มเย็นทุกแห่งเสียงแคนเสียงซอละอ่อนออีออยอ้อยอิงสำอ้อยฟังแล้วมีแหงดอกดูดอกจานละบานเบ่งยวนเย้าดอกกากะเหลาละดอกสาดสะแบงบ้านเฮาเมืองเฮา แต่เก่าแต่ก่อนเป็นตาอ่อนซ้อน